สวัสดีครับ นี่คือเรื่องราวของเคเลน นักวิทยาศาสตร์หนุ่มผู้ติดอยู่ระหว่างสองโลก โลกที่เคยเป็น และโลกที่กลายพันธุ์ โลกที่ถูกกลืนกินด้วยมหันตภัยสีเทา และเงาของโครงการไคเมราที่คืบคลานเข้ามาทุกขณะ คุณพร้อมแล้วหรือยังที่จะร่วมเดินทางไปกับ จารึกแห่งผู้รอด The Survivor's Chronicle
ตอนที่ 7 ภาพสะท้อนในน้ำแข็ง เคเลนยืนนิ่งอยู่หน้าโลงศพแห่งอนาคต ประตูเหล็กกล้าที่ปิดตายอยู่เบื้องหลัง ได้ผนึกชะตากรรมของเขาไว้แล้ว เสียงไซเรนที่ดังลั่นสะท้อนไปมาในโถงทรงกลมราวกับเสียงกรีดร้องของโลกเก่า มันคือสัญญาณเตือนถึงการปลุกสิ่งที่ควรจะหลับไหลไปตลอดกาลให้ตื่นขึ้น ไอน้ำแข็งที่พวยพุ่งออกมาจากแคปซูล ต้นแบบ 00 เริ่มจางลง เผยให้เห็นกระจกนิรภัยที่เคยดำทึบ บัดนี้มันโปร่งใสขึ้นช้าๆ ราวกับม่านหมอกที่ถูกลมพัดพาไป หัวใจของเคเลนหยุดเต้นไปชั่วขณะ ข้างในนั้นคือร่างของหญิงสาวคนหนึ่ง เธอดูเหมือนภาพสะท้อนของเขาที่ถูกบิดเบือนไปในความฝัน โครงหน้า รูปคิ้ว และริมฝีปากนั้นแทบจะเป็นพิมพ์เดียวกับเขา แต่ผิวของเธอกลับขาวซีดราวกับหินอ่อน เรือนผมที่เปียกลู่แนบศีรษะนั้นเป็นสีเงินขาวราวกับแสงจันทร์ และร่างกายของเธอก็ดูบอบบางกว่าอย่างเห็นได้ชัด เธอลืมตาขึ้น ดวงตาสีฟ้าเทาคู่เดียวกับเขา แต่ในแววตานั้นกลับว่างเปล่าและสับสนอย่างที่สุด มือที่ทาบอยู่บนกระจกจากด้านในนั้นสั่นเทา ก่อนที่กลไกสุดท้ายจะทำงาน เสียงอากาศถูกปล่อยออกมาดังสนั่น และฝาแคปซูลก็เลื่อนเปิดออกอย่างเงียบเชียบ ร่างของหญิงสาวร่วงหล่นลงมาบนพื้นโลหะเย็นเฉียบราวกับตุ๊กตาที่ถูกตัดสายเชือก เธอไออย่างรุนแรง พยายามสูดอากาศที่แท้จริงเข้าปอดเป็นครั้งแรกในรอบหลายทศวรรษ ร่างกายของเธอสั่นสะท้านจากการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิอย่างฉับพลัน เคเลนยังคงยืนนิ่ง แผ่นข้อมูลในมือของเขาสั่นตามแรงสั่นของร่างกาย โปรไฟล์ทางพันธุกรรม มีความเข้ากัน 99.99%กับเคเลน มันหมายความว่าอย่างไร โคลน พี่น้องฝาแฝดที่เขาไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ เสียงไซเรนที่ดังลั่นไม่ได้เป็นแค่เสียงเตือนภัยอีกต่อไปแล้ว บนหน้าจอแผ่นข้อมูลของเขา แผนผังของชั้นใต้ดินระดับ 7 กำลังสว่างวาบขึ้นเป็นสีแดง คำเตือน ได้ตรวจพบการทำงานผิดปกติของระบบกักกัน เริ่มโปรโตคอลรักษาความปลอดภัยระดับสูงสุด หน่วยเซนติเนลทุกตัวถูกเปิดการใช้งาน ประตูนับสิบในชั้นนี้กำลังถูกล็อกดาวน์ลง และจุดสีแดงที่แสดงตำแหน่งของหน่วยเซนติเนลกำลังเคลื่อนที่ พวกมันทั้งหมดกำลังมุ่งหน้ามายังห้องโถงกลางแห่งนี้
เราต้องไปจากที่นี่
เคเลนตะโกนออกไปโดยไม่รู้ตัว เขาพุ่งเข้าไปหาหญิงสาวคนนั้น ประคองร่างที่อ่อนแรงของเธอให้ลุกขึ้นยืน
ได้ยินฉันไหม เธอเป็นใคร
หญิงสาวเงยหน้าขึ้นมองเขา ดวงตาของเธอยังคงสับสน เธอกระซิบออกมาด้วยเสียงที่แหบพร่าและแทบไม่ได้ยิน
ไคเมรา โปรโตคอล ล้มเหลว การกักกัน ถูกทำลาย
เธอไม่ได้ตอบคำถามของเขา แต่กำลังรายงานสถานะราวกับเครื่องจักร
เธอชื่ออะไร
เคเลนเขย่าตัวเธอเบาๆ พยายามจะเรียกสติ
Subject ไล
ดูเหมือนเธอกำลังพยายามนึก
ไลลิ
ก่อนที่เขาจะได้ถามอะไรต่อ เสียงกระทืบเท้าอันหนักหน่วงของโลหะก็ดังมาจากทางเดินที่เขาวิ่งเข้ามา พวกมันมาถึงแล้ว เขาเหลือบมองแผ่นข้อมูลอย่างรวดเร็วเพื่อหาทางหนี และเขาก็เห็นมัน ช่องกำจัดกากกัมมันตรังสี มันคือท่อขนาดใหญ่ที่ไม่น่าจะสบายนัก แต่มันคือทางเดียวที่จะนำขึ้นไปสู่ชั้นบนได้ ประตูที่เขาเข้ามาถูกกระแทกจนบุบเข้ามา หน่วยเซนติเนลกำลังจะพังเข้ามาแล้ว
ตามฉันมา
เขาตะโกนและเริ่มวิ่งไปยังอีกฟากหนึ่งของห้องโถง แต่ทันใดนั้นเอง ไลลิธที่ดูอ่อนแอเมื่อครู่ กลับสะบัดแขนของเขาออก แววตาที่สับสนของเธอหายไป ถูกแทนที่ด้วยความเยือกเย็นอันน่าประหลาด สัญชาตญาณของนักสู้ได้ตื่นขึ้นมาแล้ว ประตูพังทลายลง เซนติเนลตัวแรกพุ่งเข้ามาพร้อมกับใบมีดที่แขนของมัน มันเล็งเป้ามาที่เคเลน ซึ่งอยู่ใกล้ที่สุด เคเลนยกปืนขึ้นมายิง แต่กระสุนกลับแฉลบออกจากเกราะของมัน แต่ในเสี้ยววินาทีที่เซนติเนลกำลังจะถึงเขา ร่างของไลลิธก็เคลื่อนไหว เธอก้มตัวลงต่ำอย่างรวดเร็วจนน่าเหลือเชื่อ ลอดใต้แขนของเซนติเนลไป และใช้สันไม้สับเข้าไปที่ข้อต่อบริเวณหัวเข่าของหุ่นยนต์อย่างแรง เสียงโลหะบิดงอดังขึ้นพร้อมกับประกายไฟ เธอรู้จุดอ่อนของมัน เซนติเนลเสียการทรงตัวไปชั่วขณะ และนั่นก็เพียงพอแล้วสำหรับเคเลน
ท่อไนโตรเจนเหลว
เขาตะโกนชี้ไปยังท่อหล่อเย็นที่เชื่อมต่อกับแคปซูล ไลลิธเข้าใจในทันที เธอดีดตัวหลบการโจมตีอีกครั้ง และใช้เท้าถีบเข้าที่วาล์วของท่ออย่างแรง ฟู่ไนโตรเจนเหลวเย็นเยือกเฟื่องฟู่ออกมาสาดใส่ขาของเซนติเนลจนกลายเป็นน้ำแข็งในพริบตา
ยิง
ไลลิธตะโกน เคเลนเหนี่ยวไกอีกครั้ง คราวนี้เคเลนเล็งไปที่ข้อต่อที่ถูกแช่แข็ง กระสุนกระทบเป้าอย่างจัง และข้อต่อโลหะที่เปราะบางก็แตกกระจายออกเป็นเสี่ยงๆเซนติเนลร่างยักษ์ล้มลงกระแทกพื้นและแน่นนิ่งไป แต่ก็มีอีกสองตัวพุ่งเข้ามาในห้องแล้ว
ไปทางท่อกำจัด
เคเลนตะโกนบอกไลลิก
ฉันจะทวงเวลาให้
พวกเขาต่อสู้และถอยหลังไปพร้อมกัน มันคือการประสานงานที่แปลกประหลาดและเกิดขึ้นเองโดยสัญชาตญาณ เคเลนใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ของเขาทำลายสภาพแวดล้อมเพื่อสร้างความได้เปรียบ เขายิงไปที่แผงควบคุมไฟฟ้าทำให้เกิดไฟฟ้าช็อต เขาทุบหลอดไฟให้แตกละเอียดเพื่อสร้างความมืด ขณะที่ไลลิธเหมือนมูพืช เธอหลบหลีกการโจมตีและสวนกลับไปยังจุดอ่อนของเซนติเนลที่เธอรู้ดีอย่างน่าประหลาดใจ ในที่สุด พวกเขาก็มาถึงประตูของท่อกำจัดกากกัมมันตรังสี มันถูกล็อกด้วยแผงควบคุมที่ต้องใช้เวลาในการแฮ็ก
เปิดมัน
ไลลิธพูดขณะที่เธอกำลังรับมือกับเซนติเนลสองตัวพร้อมกัน
ฉันถ่วงเวลาได้ไม่นาน
เคเลนเชื่อมต่อแผงข้อมูลของเขาเข้ากับแผงควบคุม แล้วเริ่มพิมพ์โค้ดอย่างรวดเร็ว แต่เซนติเนลตัวที่ 4 ซึ่งมีขนาดใหญ่และหุ้มเกราะหนากว่าตัวอื่นๆ ก็ปรากฏตัวขึ้นมาที่ทางเข้าห้องโถง มันคือรุ่นหัวหน้าฝูง มันไม่ได้พุ่งเข้ามา แต่กลับยกแขนขึ้น ลำโพงหน้าเป้าของมันส่งเสียงแตกพร่าออกมา เป็นเสียงสังเคราะห์จากคอมพิวเตอร์ เป็นเสียงบันทึกสุดท้ายจากโลกเก่า โครงการไคเมรา เริ่มใช้โปรโตคอล Zero เป้าหมายไลลิธ เป้าหมายเคเลน ทำการกำจัดทรัพย์สินทั้งสอง เลือดในกายของเคเลนเย็นเฉียบ ทรัพย์สิน เขาพึมพำออกมา เราไม่ใช่ผู้รอดชีวิต แต่เราคือทรัพย์สินที่ต้องถูกกำจัด เซนติเนลหัวหน้าฝูงยกปืนกลที่แขนขึ้น และเล็งมาที่พวกเขา แต่ในวินาทีนั้นไลลิธก็ตัดสินใจอย่างเด็ดขาด แทนที่จะป้องกันตัว เธอกลับพุ่งเข้าใส่เซนติเนลหัวหน้าฝูงโดยตรง เธอหลบกระสุนที่สาดเข้ามาอย่างฉิวเฉียดและใช้กรงเล็บจากถุงมือของเธอฉีกแผ่นเกราะหน้าเป้าออกมา เผยให้เห็นแกนพลังงานที่กำลังเรืองแสงอยู่ข้างใน
เคเลน เดี๋ยวนี้
เธอตะโกนสุดเสียง เคเลนไม่ต้องรอให้บอกซ้ำ เขายกปืนพกขึ้นมาเล็งไปยังสิ่งเรืองแสงนั้นและเหนี่ยวไก กระสุนจ่อไปที่แกนพลังงานอย่างแม่นยำ ทุกอย่างกลายเป็นสีขาวโพลน ความเงียบหลังการระเบิดนั้นหนักอึ่งและน่าอึดอัดจันกว่าเสียงไซเรนใดๆ เคเลนไอออกมาอย่างรุนแรงฝุ่นโลหะและคอนกรีตที่ฟุ้งกระจายในอากาศทำให้ปอดของเขาแสบร้อน เขานอนอยู่ในท่อกำจัดกากกัมมันตรังสีที่มืดสนิท มีเพียงแสงสว่างริบหรี่จากหน้าจอแผ่นข้อมูลที่แตกสลายของเขาเท่านั้น ที่ส่องให้เห็นสภาพแวดล้อม ผนังโลหะที่ครุขระ ตะไคร่น้ำที่เหนียวลื่นและกลิ่นสนิมที่คละคลุ้งอยู่ในอากาศ ห่างไปหน้าไม่กี่เมตร ร่างของไลลิธก็กำลังขยับตัว เธอลุกขึ้นนั่งอย่างช้าๆ การเคลื่อนไหวของเธอดูคล่องแคล่วและควบคุมได้ดีเกินกว่าคนที่เพิ่งตื่นจากการหลับไหลมาหลายทศวรรษ และผ่านการต่อสู้ที่เฉี่ยวหมดชีวิตมาหมาดๆแววตาที่สับสนของเธอได้หายไปแล้ว บัดนี้มันถูกแทนที่ด้วยความเยือกเย็น การประเมินสถานการณ์และความระแวดระวังที่สะท้อนออกมาจากดวงตาสีฟ้าเทาคู่เดียวกับเขา
พวกมัน ตายแล้วใช่ไหม
เคเลนถามขึ้นทำลายความเงียบอันอึดอัด
เซนติเนลทุกตัวในรัศมีระเบิดถูกทำลาย
ไลลิธตอบกลับมาเสียงราบเรียบไร้ร่วงซึ่งอารมณ์ ราวกับกำลังอ่านรายงาน
แต่ระบบกลางยังคงทำงานอยู่ โปรโตคอล Zero ยังคงมีผล
Protocol Zero คำสั่งกำจัดผู้ล่อง เคเลนพูดทวนคำขึ้นอีก เขามองไปยังหญิงสาวที่เหมือนกับเขาจนน่าขนลุก
เธอรู้เรื่องพวกนี้ได้ยังไง เธอเป็นใครกันแน่
ไลลิธหันมาสบตาเขา แสงจากแผ่นข้อมูลสะท้อนอยู่ในดวงตาของเธอทำให้มันดูเหมือนดวงตาของตุ๊กตาแก้ว
ฉันไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร แต่ฉันรู้ว่าฉันถูกสร้างมาเพื่ออะไร ข้อมูลมันไหลเข้ามาในหัวของฉัน ยุทธวิธี แผนผังอาคาร จุดอ่อนของระบบรักษาความปลอดภัย มันเหมือนกับการอ่านหนังสือที่ฉันไม่เคยเปิด
เธอคือ อาวุธ
เคเลนพูดออกมาเบา
เราทั้งคู่ต่างหาก
ๆ ไลลิธแก้คำของเขา
ฝ่ายข้อมูลทางพันธุกรรมไม่ได้โกหก เธอและฉัน เราคือต้นแบบของโครงการไคเมรา อาวุธชีวภาพ ที่ถูกออกแบบมาให้มีความสามารถในการปรับตัว และแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเอง แต่ดูเหมือนว่าเราจะเป็นผลงานที่ล้มเหลว
ในความมืดที่เงียบสงัด เสียงไซเรนได้หายไปแล้ว แรงระเบิดได้ผลักเขากับไลลิธเข้ามาข้างในและปิดตายทางเข้าไว้พอดี แต่คำพูดของเซนติเนลยังคงดังก้องอยู่ในหัวของเขา ทำการกำจัดทรัพย์สินทั้งสอง พวกเขาไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นความหวังสุดท้ายของมนุษยชาติ แต่ถูกสร้างขึ้นมาในฐานะอาวุธชีวภาพ อาวุธชีวภาพที่อันตรายเกินกว่าจะปล่อยให้มีชีวิตรอดหากโครงการล้มเหลว คำถามในใจของเคเลนไม่ได้เป็นเพียงแค่เธอคือใครอีกต่อไปแล้ว มันได้กลายเป็นว่า พวกเราคืออะไร เขาเปิดจารึกของผู้รอดชีวิตขึ้นมาอีกครั้ง บันทึกข้อความสุดท้ายที่เต็มไปด้วยความจริงอันน่ารังเกียจ บันทึกวันที่ 12 ต่อ ฉันลงมาที่นี่เพื่อตามหาภูตผี แต่กลับพบภาพสะท้อนของตัวเองในน้ำแข็ง เราไม่ใช่บุตรของโครงการไคเมรา แต่เราคือบาปดั้งเดิมของมัน และโลกที่พ่อแม่ของฉันพยายามจะปกป้องมัน คำสั่งสุดท้ายของมันคือ ให้พวกเราต้องตาย